อย่ากระพริบตาคุณผู้ชมครับอย่ากระพริบตาคุณผู้ชม
ไม่สนครับ แหม รุนแรงครับ
โอ้ย โอ้ยเป็นมวย
ดาราก็มาเป็นชุดครับโอ้โหมาครับ
คอมโบครับ
แหมแต่ความหนักหน่วงน่าจะอยู่ที่
โอ้โห นาทีนี้ คนป่าชา นี่ครับคนป่าครับคนป่าครับ เอาละครับพี่เอ๋ยครับเป็นไงครับทาซานของผมนี่ ขอเสียงดังๆต้อนรับ โก๊ะตี๋
โอ้โหเยี่ยมมากครับ
ที่แขวนนะครับ
หานชาญชัยเหลือเกินครับชื่อโก๊ะตี๋ครับ
เขาเรียกว่าของขวัญคู่ต่อสู้ครับพี่เอิญ โอ้โหโก๊ะตี๋กับทาซานครับ
ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Fight Club Thailand ซ้ายมือผมชื่อ
ท็อป ทาร์ซานครับ
ต่อยมากี่ครั้งแล้ว
สองครั้งครับ
อ่านี่เราเป็นทีมงานของ Fight Club ด้วย
เป็นทีมงานของไฟคลับด้วยครับแล้วอยู่ในกลุ่มซ้อมไฟคลับธนบุรีครับ
มีอะไรจะฝากบอกข้างๆไหมฮะ
เดี๋ยวพาไปทุดง
<laughs> ขวามือผมชื่อ
โก๊ะตี๋ครับ
โก๊ะตี๋ต่อยมากี่ครั้งแล้ว
อ่าไฟท์คลับครั้งที่สองครับ
อันที่สองมีอะไรฝากบอกซาซาตานไหม
อ่าเดี๋ยวตามไปธุดงค์ด้วยครับ
<laughs> ไม่ว่าคุณจะเข้มแข็งอ่อนแอหรือเคยถูกแก Fight Club Thailand เปิดพื้นที่ความแฟร์ให้คุณแล้วหันหน้ามาหากัน มาพันยางมา
เอาละฮะระหว่างคนป่ากับคนเมืองครับพี่เอิญ
ท็อป ทาร์ซานครับกับโก๊ะตี๋ครับ
มือชนกันมือชนกันถูกป่ะไปได้ป่ะ
นี่ถูกเลี้ยงโดยกอริลลาและแม่หมาป่านะฮะในป่ามานะฮะ
ถูกนะ มาชนมือกันมวยสากลสมัครเล่น
โอ้โหใส่
มวยสากล
ไม่มี
กางเกงเขานี่ล่ามาเองนะพี่นะถลกหนังเสือมาเย็บเป็นกางเกง
ไม่ทุบท้ายทอย มีน้ำใจนักกีฬาไม่ล็อกคอโอเค
ถ้ามาแบบนี้เชิงชกไม่มีจริยธรรมแน่ครับไม่มีศีลธรรมแน่นอนครับดูครับ
ไป สุดเลย
ไม่มีน้ำใจแน่นอนครับดูครับ
พร้อม พร้อม
ดูครับ
จบ
พร้อม พร้อม จุด
เอาละ
เริ่มครับโอ้โห รูปแบบมวยสากลครับ
เอาแล้วฮะ ดูครับนี่ไงไม่มีจริยธรรมไหม
ยับและขวาครับดูครับ ไม่มีแน่นอนครับมาจากป่าจากดงครับไม่สนโลกอยู่แล้วครับโอ้โดนเหมือนกันครับโอ้โห
โอ้ยหน้าสะบัดไปแล้วจากป่าจากดง โอ้ยเป็นมวยครับ
โก๊ะตี๋ไม่ธรรมดาครับมาเป็นชุดครับโอ้โห
คอมโบครับและค้ำต่อยครับทาซาน
บล็อกแล้วต่อยครับบล็อกแล้วต่อยครับโอ้โห
คนนี้เป็นมวยทั้งคู่ครับ
ดูครับ แหมหน่วงรุนแรงครับโอ้โหดูครับโก๊ะตี๋ก็ไม่ธรรมดาครับปักหลักแรกเลยครับโอ้โห
โอ้ย โก อย่ากระพริบตาคุณผู้ชมครับอย่ากระพริบตาคุณผู้ชมครับ
ป่าคุณไม่สนครับ ดูครับคนป่าคนเมืองนะดูครับ
เอาละสามสิบวิผ่านครับมีอะไรใส่ไปวัยรุ่น
แลกกันดีเหลือเกินครับ ดูครับครั้งที่สองของโก๊ะตี๋ครับโอ้โห
ขวาดอกนี้ฮะ
แหมรุนแรงครับโอ้โหดูครับ ขวามาอีกแล้วครับ
มันเดินไปต่อยดื้อๆเลยครับ
แลกเลยครับ ยืนใกล้ๆครับดูครับไม่สนครับโอ้โหดูครับบอกแล้วครับไม่มีจริยธรรมอยู่แล้วครับมาจากป่าครับ
โก๊ะตี๋บอกไม่สนนะคนป่าต่อยเสียทรงหมดออกมาสิ
มาอีกแล้วครับมาเป็นชุดเลยครับโอ้โหดูครับ
โอ้โห
หลบบ้างครับโอ้โหดูครับ
ความเจ็บปวดทำอะไรชายผู้นี้ไม่ได้ฮะทาซานนี่ หนึ่งนาทีผ่านครับ
โหดร้ายทารุณ มาครับโก๊ะตี๋มาเหมือนกันครับดูครับ ยืนให้ต่อยเขาก็ต่อยอยู่แล้วครับดูครับดูมาครับ แหมแต่ความหนักหน่วงน่าจะอยู่ที่
โอ้โหโดนแต่นาทีมีอาการแล้วมีอาการแล้ว
ท็อปทาซานครับดูครับถลุงเลยครับโอ้โหไปเลยครับ ไปเลยครับไปเลยครับโอ้โห
ไปเลยทันทีครับ
เช็คบินเลยครับนี่ครับท็อปทาซานครับโอ้โหดูครับ
โอ้ ท็อปทาซานนะ
ไปเลยครับโอ้โห
โอ้ยไปหวันทันทีครับ
ใช่ครับโอ้โหหงายไปเลยครับ
หนึ่งนาทียี่สิบวินาทีของท็อปทาซานครับ
คนเปพร้อมหามเลยครับ โอ้โห
โอ้ยปรบมือให้ทั้งคู่หน่อ
ดูครับ
ย
แหมถึงกับสะง่องไปเลยครับโอ้โหดูครับพบแพทย์อีกแล้วครับโอ้โห
โอ้และแน่นอนครับเดี๋ยวพาไปเจอเจ๊พรเจ๊เพนครับ
ครับเดี๋ยวไปเจอกันครับโอ้โห
ต่อยดีพาไปแน่ฮะ
ไม่ธรรมดาครับ
ใครนะ และพี่นุเสี่ยนุนะเสี่ยนุพันล้านนะครับมีขวัญถุงให้ท็อปทาร์ซาน สองพันบาท เอาละครับแพทย์สนามทำงานแล้วครับผม
นี่แหละครับพลเปพร้อมหามครับแพทย์สนามพร้อมเลยครับดูครับ
สิ่งนี้เรียกว่าสะง่องถูกไหมครับ
สังห้องชัดเจนเลยครับโอ้
ก็เรียกว่าโดนเข็นออกครับผม
แหม ถึงก็ลงเปกันเลยทีเดียวเชียวครับโอ้ดูครับยังยืนไม่ได้เลยครับโอ้โหดูครับ
โอ้โหยืนโอนเอ็นโอนเอ็นเลยฮะ ให้ตายเถอะ
อืม
ให้ตายเถอะ โอ้ปรบมือให้คู่อีกหนึ่งทีครับ
นี่ครับ
นี่ครับมวยเดือดมวยมันครับ
โอ้โหดูครับ หายใจเหยียดยาง
ตลาดอินดี้บางขุนเทียนครับ แบบนี้มีจริยธรรมไหมพี่เอิญทาซานเนี่ย
ไม่มีอยู่แล้วครับใส่ไปชุดเมื่อกี้นี่เหี้ยมเกียมเหลือเกินครับโอ้โหจากป่าจากดงครับโอ้
โอ้ยต่อยไม่เอาซีเลย
ไม่เอาเลยครับไม่เอาคนเมืองเลยครับ
โอ้ไล่ทุบใหญ่เลยครับ
ดูครับเรานอนนอนลงเปไปเลยครับ
เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club พวกกูซัดกันหมัดต่อหมัดจนทำคนดูนี่แค่ตายสัตว์จะหิวตีนหรือหิวหมัดจะหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเด็หมัดกูพร้อมจะเสิร์ฟใส่ที่คางเข้าที่ตายสัตว์จะหิวเมื่อไหร่กูแวะมาเด็เข้ามาเด็มึงเข้ามาเด็ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักอ่ะมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักอ่ะมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club